แรมสเดลกับดาบิดรายาคำถามนี้ว่าคุณจะเลือกใครเป็นมือหนึ่งแม่ก่อนหน้านี้มีโอกาสได้ถามหลายคนครับผมเข้าใจว่าจะเลือกแรมสเดลกันทั้งหมดครับปรากฏว่าเลือกดาบิดรายากันเยอะพอสมควรเสียงแตกพอสมควรครับวันนี้ครับก็เลยอยากจะชวนคุยกันแบบชัดๆอีกสักครั้งครับโดยที่มีเอาข้อมูลเอาสถิติมากางบอกกันว่าทั้งสองคนมีสถิติต่างๆนานาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็มาให้ทุกคนลองตัดสินใจมาชวนคุยกันอีกสักครั้งหนึ่งว่าใครเหมาะจะเป็นมือหนึ่งให้กับอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ชวนคุยกันหน่อยครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันครับและคลิปนี้ครับนะผมขออนุญาตชวนทุกคนคุยเรื่องของมือหนึ่งครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของอาร์เซนอลในฤดูกาล 2023-2024 หน่อยเพราะว่าล่าสุดเราเพิ่งได้ดาบิดรายามาจากเบรนท์ฟอร์ดนั่นเองนะครับมันก็เลยทำให้เกิดคำถามว่าใครควรจะเป็นมือหนึ่งให้กับอาร์เซนอลในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับนะฮะแต่ว่าก่อนจะไปพูดคุยกันนะครับขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนหน่อยครับ Suzuki ครับ SUZUKI ERTIGA Smart Hybrid แรงท้าฝนกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 699,000 บาทครับตอกย้ำ MPV สุดคุ้มนะครับพร้อมกับขับฟรี 90 วันหรือผ่อนเริ่มต้นเพียง 4,999 บาทมีจำนวนจำกัดนะครับพร้อมข้อเสนอสุดพิเศษที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศสอบถามเพิ่มเติมที่ www.suzuki.co.th ครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณ Suzuki ด้วยนะครับก็สำหรับใครที่แวะเวียนเข้ามานะครับคลิปนี้นะฮะอยากชวนคุยจริงๆนะคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับเดี๋ยวผมเอาข้อมูลมาเล่าให้ฟังหน่อยว่าทั้งแรมสเดลทั้งเดวิดรายาเนี่ยมีสถิติการเซฟการออกบอลการตัดบอล clean sheet ต่างๆนานาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ลองคอมเมนต์บอกหน่อยว่าคุณชอบใครคุณฟังข้อมูลเพิ่มเติมแล้วเนี่ยคุณเลือกใครมากกว่ากันนะครับแล้วก็ติดตามพวกเราครบทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นั่นเองนะครับว่าแล้วเรามาลุยกันเลยครับเดวิดรายาครับย้ายมาจากทางด้านเบรนท์ฟอร์ดครับก็ถือว่าเป็นนักฟุตบอลที่ เป็นเกรด A เลยนะครับเล่นมาก็ถือว่าเป็นมือหนึ่งสำหรับพรีเมียร์ลีกได้เลยนะครับเป็นผู้รักษาประตูที่อายุอานามก็กำลังดีนะครับไม่เยอะไม่น้อยเกินไปนะครับอยู่ในช่วง peak ของอาชีพการค้าแข้งนักฟุตบอลนะครับแล้วก็เรียกว่าไม่ต้องปรับตัวในการเล่นพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับเพราะว่าเล่นอยู่แล้วนะครับเจอกับทีมแมนยูลิเวอร์พูลเชลซีต่างๆนานาแมนซิตี้อะไรพวกนี้เจออยู่แล้วนะครับยิ่งเจอแมนซิตี้นี่เรียกว่าเคยคว่ำมาแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่ามีดีกรีใช้ได้เหมือนกันนะครับส่วนแรมสเดลครับก็เป็นพ่อหมีของเรานะครับซึ่งเล่นให้กับอาร์เซนอลมาไม่น้อยแล้วนะครับแล้วก็ผ่านพ้นฤดูกาลที่เราได้ลุ้นแชมป์เมื่อซีซั่นที่ผ่านมานะครับแล้วก็เรียกได้ว่าก้าวไปติดทีมชาติอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยนะครับถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้เป็นมือหนึ่งเป็นตัวจริงของทีมชาติอังกฤษก็ตามนะครับแต่ก็เป็นผู้รักษาประตูที่เป็นคนที่ถูกจับตามองในอนาคตสำหรับทีมชาติอังกฤษด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่ายอดเยี่ยมทั้งคู่เลยนะครับเราก็รักพ่อหมีของเราประมาณหนึ่งนะครับดาบิดรายาก็น่าสนใจด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นผมก็เลยเปิดสถิติกันหน่อยครับสำหรับ แรมสเดลก่อนเลยก็แล้วกันนะครับแรมสเดลเนี่ยเล่นให้กับอาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเรียกได้ว่า แทบจะ 100% เลยก็ว่าได้นะครับมีสถิติที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายครับแรมสเดลเสียประตูในการเล่นให้กับอาร์เซนอลไปเมื่อซีซั่น 2023-2024 เนี่ยนะครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยนะครับ 42 ประตูด้วยกันนะครับแล้วก็เขาสามารถที่จะมี percentage ในการเซฟเนี่ยสมมุติว่า 100% ยิงกัน 100 ลูกเนี่ยเขาจะสามารถเซฟได้ 69% นะครับอาจจะมีกว่าๆนิดหน่อยนะแต่ผมปัดเศษก็แล้วกันนะเป็น 69% ยิง 100 ลูกเขาจะสามารถเซฟได้ 69 ลูกผ่านเข้าไปเนี่ย ประมาณสัก 31 ลูกนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสถิติที่ไม่ขี้เหร่นะครับแล้วก็รวมไปถึงครับการผ่านบอลต่างๆนานานะครับ เปอร์เซ็นต์การผ่านบอลแล้วก็การจ่ายบอลให้เพื่อนสำเร็จเนี่ยนะครับก็ถือว่ามีความแม่นยำอยู่ที่ 63% นะครับแล้วก็รวมไปถึง สัมผัสบอลที่เขาสัมผัสผ่านบอลต่างๆนานาเนี่ย934 ครั้งนะครับก็ถือว่าเป็นสถิติที่น่าสนใจใช้เท้าไม่น้อยเหมือนกันนะครับสำหรับผู้รักษาประตูอย่างแรมสเดลครับแล้วก็อีกหนึ่งสถิติสำคัญของผู้รักษาประตูนะคือเรื่องราวของการเซฟได้แบบไม่เสียประตูนะครับใน 1 เกมนะครับเขาสามารถเก็บ clean sheet ไปทั้งหมด 14 ครั้งด้วยกันในการเล่นให้กับอาร์เซนอลครับสำหรับแรมสเดลในฤดูกาลที่ผ่านมาครับมาดูผู้รักษาประตูผู้มาใหม่ครับดาบิดรายาครับก็ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูติดทีมชาติแล้วเหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้เป็นมือหนึ่งทีมชาติสเปนนะยังเป็นเรียกได้ว่ามือ 3 ก็ว่าได้อย่างแรมสเดลนี่เขาเรียกว่าเป็นมือ2ละแต่ว่าดาบิดรายาเนี่ยยังเป็นรองนะครับยังไม่ใช่มือ 1 และยังไม่ใช่มือ 2 ด้วยเรียกว่าหลุดไปเป็นมือ 3 เลยก็ว่าได้สำหรับทีมชาติสเปนนะแต่ว่าสำหรับเบรนท์ฟอร์ดเขาเป็นมือ 1 เป็นตัวเลือกอันดับ 1 ของทีมเบรนท์ฟอร์ดมาโดยตลอดนะครับในฤดูกาล 2023-2024 ครับทางด้านของเดวิดรายาเนี่ยเสียประตูไปทั้งหมด 46 ประตูด้วยกันนะครับและเปอร์เซ็นต์ในการเซฟครับถ้ายิง 100 ลูกเนี่ยนะครับเขาสามารถเซฟได้ถึง 77% นะครับหรือว่าถ้ายิง 100 ครั้งเนี่ยเขาเซฟได้ 77 ลูกนะครับเสียประตูเพียงแค่ 23% เท่านั้นเองนะครับถือว่า เปอร์เซ็นต์เซฟสูงมากๆเลยนะครับสำหรับเดวิดรายาซึ่งตรงนี้สูงกว่าแรมสเดลอยู่ 8% ด้วยกันครับ และมาถึงในเรื่องของการใช้เท้าครับใช้ขานะครับในการออกบอลจ่ายบอลครับหลายคนบอกว่าเอ้ยดาบิดรายาเนี่ยมันใช้ขาดีใช้ขาเก่งเจอเปิดบอลแม่นด้วยนะครับแต่ไม่น่าเชื่อครับเมื่อมาดูเปอร์เซ็นต์ใน การจ่ายบอลความแม่นยำครับเดวิดรายาเปิดบอลแม่นยำ 61% ครับซึ่งน้อยกว่าแรมสเดลอยู่ 2% แรมสเดลเนี่ย 63% นะครับเดวิดรายา 61% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยนะครับเดวิดรายาเป็นรองอยู่เล็กๆครับนะแต่ว่าเมื่อไปดูจำนวนครั้งที่ผ่านบอลครับเดวิดรายาผ่านบอลถึง 1,475 ครั้ง ซึ่งมากกว่าแรมสเดลเกือบ 500 ครั้งเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเขาใช้เท้าเยอะกว่าจริงๆใช้เท้าบ่อยมากกว่าจริงๆนะครับอาจจะด้วยสไตล์การเล่นของทีมอาจจะด้วยวิธีการเข้าทำของเบรนท์ฟอร์ดแตกต่างจากอาร์เซนอลนะครับที่ ผู้รักษาประตูมีส่วนร่วมกับเกมด้วยเหมือนกัน แต่อาจจะไม่เท่ากันเท่านั้นเองนะครับ และทีนี้มาดูข้อมูลสำคัญก็คือ clean sheet ครับ หรือว่าเซฟใน 1 เกมไม่เสียประตูนะครับสำหรับดาบิดรายาครับนักพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเขาไม่เสียประตูเก็บ clean sheet ได้ทั้งหมด 12 ครั้ง ซึ่งน้อยกว่าแรมสเดลครับแรมสเดลสามารถเก็บ clean sheet ได้ถึง 14 ครั้ง แต่ผมก็เน้นย้ำนะฮะว่าคุณก็ต้องดูองค์ประกอบรวมด้วยนะครับกองหลังของอาร์เซนอลเป็นใครกองหลังของเบรนท์ฟอร์ดเป็นใครนะครับในองค์ประกอบรวมนะครับผมก็คิดว่า ดาบิดรายาก็ไม่น้อยนะไม่เบานะปีที่แล้วอาร์เซนอลถึงลุ้นแชมป์เลยนะในขณะที่เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยไม่ได้ลุ้นแชมป์นะครับเพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่าต่างกรรมต่างวาระก็แล้วกันนะครับแต่ว่าเอาสถิติของทั้งสองคนมาจำแนกแจกแจงให้ทุกคนได้เห็นกันไปเลยว่าใครน่าจะมีสถิติ หรือว่ามีข้อมูลที่น่าสนใจมากกว่ากันครับทีนี้มาดูทีมอาร์เซนอลกันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าเทรนด์ในเรื่องของผู้รักษาประตูเนี่ยนะครับน่าจะต้องมีส่วนร่วมกับทีมด้วยการใช้เท้าเนี่ยมากขึ้น ใช้เท้านี่ไม่ได้หมายความว่าใช้เท้าเซฟอะไรอย่างนี้นะครับหมายถึงการออกบอลการเหมือนเป็นกองหลังตัวสุดท้ายนะครับมีส่วนร่วมกับทีมในการที่จะเปิดเกมนะครับไม่ได้ว่าจ่ายบอลให้กองหลังซ้ายขวานะครับแล้วให้กองหลังพาไปเล่นเองไม่ใช่อาจจะต้องเป็นคนเริ่มต้นโยนบอลยาวนะครับหรือมันจะต้องจ่ายบอลด้วยเท้าหรืออาจจะต้องขว้างบอล ที่มีความแม่นยำนะครับอันนี้ให้นึกถึงหน้าตาของอลิสันเบเกอร์ของลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเคยแอสซิสต์ในเกมพรีเมียร์ลีกมาแล้วเลยนะครับหรือแม้กระทั่งแอนเดอร์สันของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับซึ่งก็เป็นสไตล์เดียวกันซึ่งสามารถใช้เท้าได้ดีนะครับมีส่วนร่วมกับเกมได้ดีมีส่วนร่วมกับการ เล่นขึ้นเกมต่างๆนานาได้ดีนะครับซึ่งถ้ามองแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าดาบิดรายาที่มีสถิติในการผ่านบอลเนี่ยถึง 1,400 ครั้งเนี่ยในตอนหนึ่งฤดูกาลเนี่ยผมคิดว่าอาจจะได้เปรียบแรมสเดลเล็กๆนะครับแต่ในเรื่องของการเซฟประตูเนี่ย พ่อหมีเรา แรมสเดลมีสถิติที่น่าสนใจกว่าเก็บ clean sheet ได้มากกว่านะครับแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์การเซฟเนี่ยได้สูงพอสมควรนะเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่า แม่ มันก็เลือกยากเหมือนกันนะว่าจะเลือกใครดีนะครับส่วนตัวผม ยังเทใจให้พ่อหมีอยู่นิดๆนะครับยังเทใจให้พ่อหมีอยู่นิดๆนะครับแต่ว่าต้องยอมรับว่าสถิติของเดวิดรายาเนี่ยไม่ใช่สถิติของมือ2ครับไม่ใช่สถิติของตัวสำรองครับนะฮะถ้าเล่นได้ขนาดนี้นะครับถ้ามาเป็นมือ2เนี่ยโกรธตายเลยครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าสนใจแหละครับว่าจะเลือกใครนะครับแน่นอนมีคนเก่งๆอยู่ในทีมเยอะๆเป็นเรื่องดีอยู่แล้วครับสามารถเลือกเล่นได้สามารถเลือกใช้ได้แต่ตำแหน่งผู้รักษาประตูเป็นตำแหน่งที่เล่นสลับไม่ได้ครับถ้าเกมนี้เล่นเอาแรมสเดลเล่นเกมหน้าเอาดาบิดรายาเล่นแบบนี้นักเตะไม่มีความมั่นใจครับแต่ถ้าแบ่งถ้วยกันเล่นพอเป็นไปได้นะครับเช่นแรมสเดลเล่นพรีเมียร์ลีกนะครับรายาเล่นคาราบาวครับเล่น FA ครับนะฮะแรมสเดลอาจจะเติม ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปอีกรายการไหมแบ่งกันคนละ2รายการอะไรแบบนี้อาจจะพอเป็นไปได้นะแต่ไม่รู้แหละครับ ว่า เราอาจจะคิดประมาณนึงก็ต้องไปดูอาร์เตต้าว่าจะคิดเห็นอย่างไรนะครับตอนที่แรมสเดลมาก็เป็นมือ2ก่อนจำได้ไหมครับตอนนั้นเรโนเป็นมือ1อยู่นะครับก่อนที่แรมสเดลจะทำผลงานได้ดีแล้วบังเอิญ แบรนด์เลโน่นั้นพลาดเองนะครับแล้วก็เลยมีโอกาสสอดแทรกเข้ามาของแรมสเดลแล้วก็สุดท้ายก็ยึดมือหนึ่งของอาร์เซนอลจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองครับเอาละครับผมวิเคราะห์ให้ผมเอาข้อมูลมาให้กับทุกคนแบบนี้แล้วถึงหน้าที่ของทุกคนแล้วครับว่าจะ เล่าเรื่องราวแบบนี้อย่างไรดีคิดเห็นอย่างไรดีคิดว่าใครควรเป็นมือหนึ่งให้กับอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ คอมเมนต์ได้เลยครับนะแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นั่นเองครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับเจอกันใหม่ที่คราวหน้าสวัสดีครับ